สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่น้องๆเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ โอ้บ่ได้พบบ่ได้พ้อกัน โดนนะครับสำหรับลิลลี่นะครับ เมื่อนี้ อ่าแวะเวียนมาใกล้ๆบ้านนะครับ แถวบ้านบะโคครับพี่น้อง ตำบลภูเงินอำเภอเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ อ่าเป็นงานเที่ยวพี่น้องนี่ เอาดินทรายไปถมทีนะครับ ทีมงานลิลลี่การเกษตรนะครับ KOBELCOsk สองร้อยนะครับ ฝนตกฝนลงกะ ถือว่ายังแล่นได้อยู่ครับพี่น้อง อ่าสวัสดีไปยังทีมงาน เสียต้น อ่าสวัสดีไปยังทีมงานทุกคนทุกคนนะครับ รถดับรถแมคโคร ทีมงานลิลลี่การเกษตรพี่น้อง วันนี้ห้าสิบเที่ยวครับ โอ้จัด เต็มกองเลยครับ งานด่วนพี่น้องอ่าเพิ่นย้ายรถ มาเฮ็ดให้นะครับ เอาดินทรายล้วนๆครับดินให้หน้ายังบ่ทัน ลอกให้หน้าให้นี่ยังบ่ทันจบนะครับ อ่าก็พอดีเลยนะครับห้าสิบเที่ยวพี่น้อง อ่ะ ล็อกกี้ครับ เสียต้น ร้อยเจ็ดสิบห้าแรงมาครับ หกบีดี อาอยู่กับเจ้าโกเบนะครับมานี่ SK สองร้อยนะครับ ลิลลี่การเกษตร เจ้าคุณปูนะครับ วันนี้ก็ผู้เบา ทางบ้าน โน่น สมบูรณ์นะครับ โน่นเกษตรไหมบ่แม่นโน่นสมบูรณ์นะครับโน่นเกษตรพี่น้อง เออ เป็นผู้จัดให้ทีมงานครับ ผู้เบาอ้าย วันนี้เป็นงานเที่ยวพี่น้อง เที่ยวละสามร้อยเด้อครับนี่ นะครับ อ่า น้ำมันแพงพี่น้อง ใส่เครื่องยนต์มิตซูบิชิ มิตซูบิชินะ หกสูบนะครับ Turbo Direct Injection นะครับ หก บี สามสิบเอ็ด นะครับสำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้ วัดรอบเครื่องที่ สองพัน รอบต่อนาทีนะครับ บ่ใครมีเวลา มาถ่ายทำพี่น้อง วันนี้พอดีได้โอกาสครับ เลยเข้ามาถ่ายทำให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมกันนะครับสำหรับผู้มักรถดำรถแมคโคร อ่า คือผู้เว้าผู้จาอยู่นี่แหละพี่น้อง น้ำหนักยี่สิบตันครับ เจ้าโกเบ ใบแท็กดีเจ็ดสิบเซนนะครับ ใส่รูเลอร์รองรับการกระดกเจ็ดลูกพี่น้อง แคเรียสองตัว ปุ่งกีนี่ ศูนย์จุดแปดสาม ลูกบาศก์เมตรนะครับ ผู้บ่าวอ้าย เป็นผู้ ขับเนาะครับ ผู้บ่าวรูปรอทางโน้นเกษตรพี่น้อง ใส่ปั๊ม เค สาม วี หนึ่งหนึ่งสองนะครับ สำหรับเจ้าโกเบโก้ เอช เค สองร้อย ตัวนี้เป็นมักที่ขีดหนึ่งนะครับ ตักใส่เจ้าล็อกกี้ครับ ร้อยเก้าสิบห้าแรงมา หลอกหน้าสวยๆครับ โซเฟอร์เฮาฝีมืออยู่แล้วนะครับ ผู้เบาอ้าย งานบ่หลายเที่ยวครับมื้อนี้งานประมาณห้าสิบเที่ยวนะครับ แต่ว่าเพิ่นแดนไปแล้วประมาณเศร้าเที่ยวแล้วพี่น้อง อ่าประมาณยี่สิบเที่ยวแล้ว ดินนี่น่าจะบ่พอครับ น่าจะได้ลงไปลอกเอาให้ไหมนะครับ เป็นรถที่ใส่ดีอีกรุ่นหนึ่งครับสำหรับเจ้าโกเบ SK สองร้อย Mark Three ขีดหนึ่งนะครับ ร้อยสามสิบห้าแรงมานะครับสำหรับเจ้าโกเบตัวนี้ ไปแล้วครับ ล็อกกี้ สีวิไลทั่วครับ เมื่อนี้บ่มีทางเนืดครับแล่นขึ้นถนนเลยพี่น้อง บ่มีลมบ่มีเนืดนะครับ ดินทราย ถือฝนแล้วก็ สบายครับแน่นยิ่งติ้ง เอา สองร้อยยี่ครับ ซีรีส์ห้าร้อย ความถึกความทนของเจ้าเครื่องยนต์มิตซูบิชินะครับ ใส่ มาเป็นเวลา หลายปีกันพี่น้องบ่แม่นสิเกือบ อ่า สามสิบปีแล้วบอกพี่น้องสำหรับเจ้ามักที่ตัวนี้นะครับ ช่วงนี้ฝนก็ตกเรื่อยๆครับพี่น้อง รถแมคโครก็ทำงานลำบากกันขึ้นนะครับ ลำบากจักหน่อยนะครับสำหรับรถดำ ยิ่งไปเจอดินเนืดๆดินเหนียวๆครับ ก็ทำงานกันบ่ได้นะครับ นี่ก็หนีจากหน้าปังมาครับลงบ่ได้พี่น้องฝนตกใส่ โอ้ จัดเต็มกองเลยพี่น้องรถบริษัทนี่ กระบะกว้างครับ กระบะยาวพร้อมพี่น้องนี่สำหรับเจ้า อ่าซีรีส์ห้าร้อยตัวนี้นะครับ ของทีมงานลิลี่นะครับ ป๋าบัวเป็นผู้ขับครับ มาอีกแล้วครับพี่น้องเอ้ยผุนแหล่มาแล้วครับฝนก็ได้ เอายาวเขา อ่าทีมงานเฮา ฝีมือการลอกนานี่เจ๋วขนาดพี่น้องสำหรับ ผู้บ่าวอ้าย พุทธาก็งามนะครับ ลอกนาก็งามโอ้ ฝีมือครับฝีมือ ลองสายไฟหำเว้ย เมื่อนี้รถดำแลนน้ำกันสามคันพี่น้อง ร็อกกี้ร้อยเจ็ดสิบห้าแรงมาครับ อยู่กับสมบัติ ดั้มซิ่งพี่น้อง เป็นผู้เว้าผู้จาสู้พี่สู้น้องได้ฟังได้รับชมกันเนาะครับ บอกใครมีเวลาได้มาถ่ายทำหรือว่าถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเท่าไรครับช่วงนี้ อ่า อยากน้ำปากน้ำทองพี่น้องเอ้ยอ่า อยากน้ำงวนรถไถเนาะครับงวนรถไถกับไล่ดากคือกันครับ ก็เลยบอกใครมีเวลาได้มาถ่าย อ่า ลงคลิปให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง เท่าใดครับ พอดีมื้อนี้ทีมงานย้ายมา ใกล้ๆบ้านเนาะครับ ก็เลยแวะมา นำภาพ ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันจักหน่อยนะครับ เว้าผิดเว้าถูกก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง อันห่างสนามแน่ก็อยากเว้าผิดเว้าถูกครับ หลงหลงลืมลืมไปละ หาสิบเที่ยวครับมื้อนี้ทีมงาน น่าจะบ่ถึงมือครับ เพิ่นก็สิย้ายลงไปทางสีเสียดนะครับ อ่ะเสียต้นครับ บูมบามพิเศษพี่น้องสำหรับเจ้า เอส เค ตัวนี้นะครับ เอาสำหรับมื้อนี้ลากันซ้ำนี้ละพี่น้องเดี๋ยวคลิปหน้าพอกันไหมครับ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องผู้เข้ามาติดตามมาชมนะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญพี่น้องปีนี้ ได้เขา ว่านเขาว่านน้ำก็ให้ งามๆพี่น้อง เขาป่าอุดมสมบูรณ์กันสุขูสุขคนพี่น้อง ลาด้วยเจ้า โกเบ SK สองร้อยนะครับ ทีมงานลิลลี่การเกษตร ผู้บ่าวอ้ายเป็นโชเฟอร์นะครับมื่อนี้ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ